สไตล์ ทำไม แผ่นดินไทยเรานี้ถึงมีเรื่องบางเรื่องที่นับร้อยปี ยังไม่มีใครตอบได้ชัด บางเรื่องมีคนไปพิสูจน์ บางเรื่องมีหลักฐานให้เห็นอยู่ต่อหน้า แต่กลับไม่มีคำอธิบายที่จบจริง ๆ ได้เลย สวัสดีครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องลี้ลับของดินแดนที่เราเหยียบกันอยู่ทุกวันนี้ บางที มันอาจเก่ากว่าอาณาจักรที่เรารู้จักทุกอาณาจักร เก่ากว่ากษัตริย์องค์แรกในประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียน เก่ากว่าศาสนาที่เข้ามาเผยแผ่ มันอาจจะเก่า ถึงระดับที่ไม่มีเอกสาร ไม่มีภาษา ไม่มีลายลักษณ์ มีแต่คำบอกเล่า ส่งต่อมาจากผู้คน รุ่นแล้ว รุ่นเล่า แล้วเรื่องแรกที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ คือเรื่องเมืองบาดาลแห่งอีสาน เมืองที่เขาว่าอยู่ใต้ดิน เมืองที่เขาว่าไม่ใช่นรก ไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่เทพนิยาย แต่เป็นอีกชั้นหนึ่งของโลกคำว่าเมืองบาดาลนั้นสำหรับคนอีสานโบราณ ไม่ใช่เมืองผี ไม่ใช่เมืองสยอง แต่เป็นเมืองของอีกมิติหนึ่งที่อยู่ซ้อนอยู่กับโลกมนุษย์ คนรุ่นเก่าเล่าไว้ว่า เมืองบาดาลนั้นมีทางเข้า มีประตู มีจุดอยู่บนผืนแผ่นดินเรานี่แหละ และแต่ละที่ก็มีความเชื่อเฉพาะของเขาเอง แถวริมฝั่งโขงมีจุดอยู่หลายแห่ง มีภู มีผา มีช่องหินที่ผู้คนเรียกทางลงเมืองบาดาล บางที่มีร่องหินเหมือนขั้นบันได บางที่เหมือนร่องรอยพื้นเรียบ เป็นลานหินใหญ่ที่ธรรมชาติทำขึ้น หรือมีคนทำขึ้น ไม่มีใครยืนยันได้ชัด นักวิชาการหลายคน พยายามอธิบายเมืองบาดาลแบบสัญลักษณ์ บอกว่าเป็นความเชื่อโบราณ เป็น myth เป็น story สร้างเพื่ออธิบายธรรมชาติ แต่คนบ้านๆในพื้นที่นั้น เขาเล่าว่าประตูเมืองบาดาลนั้นจะเปิดเฉพาะช่วงเวลาหนึ่งของปี ช่วงออกพรรษา ช่วงที่พลังงานของโลกเปลี่ยน นี่คือจุดที่ความเชื่อกับปรากฏการณ์จริง ทับซ้อนกัน เพราะอะไรต้องช่วงออกพรรษา เพราะแม่น้ำโขงจะเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนกระแสน้ำ เปลี่ยนแรงพลังงานของมันในช่วงเวลานั้นพอดี ตรงนี้แหละ คือสิ่งที่ทำให้นักมนุษยวิทยาหลายคนหยุดคิดหนัก เพราะ belief กับ natural cycle มันแมทช์กันพอดี โดยไม่มีใครบอกให้ตรงกันมาก่อนเลย บางพื้นที่ยังมีร่องรอยหิน เหมือนลานทางเดินกว้างหลายสิบเมตร อยู่บนภูสูงมาก ไม่มีเหตุผลจะมีร่องหินเรียบขนาดนั้นบนเขา มันเป็นของธรรมชาติ หรือมันเป็นของมนุษย์ยุคเก่าที่เรายังไม่รู้ชื่ออารยธรรม บางคนว่า คนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาด้วยซ้ำ นี่คือเมืองบาดาลในความเชื่อของคนอีสาน เมืองที่ไม่ใช่ผี เมืองที่ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นเมืองที่ซ้อนอยู่กับเรา เห็นไม่ได้ แต่มันอยู่ เมืองที่ประตูอยู่บนภูพาน เมืองที่ประตูอยู่ริมแม่น้ำโขง เมืองที่ตรงลานหินที่ไม่มีใครอธิบายได้ บางแห่งยังมีคนไปบวงสรวงกันทุกปี ยังทำพิธี ยังมีความศรัทธา active ไม่ใช่เรื่องเล่าในหนังสือ แปลกไหม โลกสมัยใหม่เดินไปไกลขนาดนี้ แต่เรื่องแบบนี้ก็ยังไม่ถูกปิดได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะบางเรื่องไม่ใช่เรื่องที่เราจะพิสูจน์ได้ด้วยตา บางเรื่องมันเป็นชั้นความจริง แบบที่เรามองไม่เห็น นั่นแหละ เมืองบาดาลอีสาน คือหนึ่งในเรื่องลี้ลับของประเทศไทย ที่ยังไม่มีใครปิดคำตอบได้จริงๆ
เรื่องเมืองบาดาลนี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อ ไม่ใช่แค่ตำนาน เพราะมีคนเล่าซ้ำว่าเคยเห็น ไม่ใช่เห็นตึก ไม่ใช่เห็นคนเดิน แต่เห็นทางแสง บางคืนหลังออกพรรษา แถบริมโขงบางจุด เงียบเงียบจะเห็นสายแสงยาวๆใต้ท้องน้ำ เหมือนเส้นทางส่องอยู่ข้างล่าง คนเฒ่าบางพื้นที่เขาเรียกมันว่า ทางลง พอน้ำโขงนิ่ง ไม่มีคลื่น ไม่มีเรือ ไม่มีเสียงคน มันจะเห็นชัดที่สุด บางคนวิเคราะห์ว่า ปรากฏการณ์นั้นอาจจะเป็นแสงสะท้อน เป็นแร่ฟอสเฟตใต้ผิวดิน เป็นแสงแพลงก์ตอน เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติทางน้ำ แต่คนรุ่นเก่าเขาไม่เรียกมันแบบนั้น เขาไม่เคยเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบาย เขาแค่เชื่อว่ามันคือทางจากโลกนี้ไปอีกโลกหนึ่ง เมืองบาดาลนั้นไม่ใช่เมืองของความตาย ไม่ใช่นรกแบบในหนัง แต่เป็นโลกที่เบาบางกว่า เป็นมิติที่บางกว่า เป็นเมืองที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษาอยู่ สิ่งที่คนไทยผูกเมืองบาดาลเข้าไว้ด้วยมากที่สุดคือพญานาค ในความเชื่อของคนอีสาน พญานาคไม่ใช่งูยักษ์ ไม่ใช่มังกร แต่เป็นเผ่าพันธุ์ มีอารยธรรม อยู่ในมิติที่ลึกกว่ามนุษย์ มีบ้านเมือง มีระบบ มีลำดับชั้น มีเจ้าเมือง มีเมืองหลวง บางตำราโบราณในลุ่มน้ำโขง เรียกเมืองนั้นว่า นาคนคร หรือเมืองนาคาธิบดี บางตำราล้านนาก็มีชื่อเหมือนกัน แต่คนอีสานจะระบุว่าเมืองนั้นไม่ได้อยู่บนฟ้า ไม่ใช่โลกเบื้องบน แต่เป็นชั้นโลกที่อยู่ใต้เรา นี่คือจุดที่นักวิชาการสมัยใหม่เริ่มสนใจ เพราะความเชื่อแบบนี้มี pattern ลักษณะ global หลายวัฒนธรรมในโลกก็มี belief ว่ามีโลกอีกชั้นซ้อนอยู่ใต้เรา ตั้งแต่ทิเบต อินเดีย South America pattern เหมือนกัน โดยไม่ได้นัดกัน เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดจากการลอกกันมา มันคือ memory ที่เก่ามาก ดำรงอยู่ผ่านวัฒนธรรมต่างๆ โดยไม่ถูกทำลาย คำถามคือ ทำไมคนอีสาน คนลุ่มน้ำโขง คนโบราณแถบไทยลาว ถึงมี belief แบบนี้ตั้งแต่โบราณมาก ทั้งที่ไม่มีเทคโนโลยีระดับ geologic ไม่มีข้อมูลทางธรณีวิทยา แต่กลับเชื่อว่าโลกซ้อนกันสามชั้น ตรงกับหลายอารยธรรมระดับโลก ตั้งแต่ก่อนเขียนภาษาของตัวเอง ตรงนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่า ความลี้ลับเชิงวัฒนธรรม มันลึกกว่าเรื่องผี มันไม่ใช่เรื่องหลุนสยอง แต่มันคือ fragment ของประวัติศาสตร์มนุษย์ที่ยังไม่ถูก decode ความลึกลับแบบนี้จึงเป็นเรื่องที่นักวิชาการยังไม่สามารถสรุปได้จนทุกวันนี้ มากแล้วนี่ยังเป็นแค่เรื่องแรกเท่านั้น เมืองบาดาลยังไม่จบ ผมจะพาเข้าสู่ช่วงปิดเมืองบาดาลใน part ถัดไป มีผู้เฒ่าคนหนึ่ง อยู่แถบหนองคาย ท่านเคยเล่าไว้เมื่อห้าสิบกว่าปีก่อน ท่านบอกว่า เมืองบาดาลนั้นไม่ใช่ที่ใครจะอยากไปก็ไป มนุษย์ธรรมดาเดินไม่ถึงโดยร่างกาย ถ้าใครจะเข้าไปได้จริง จะต้องไปแบบจิต แบบภาวะ แบบฝึกที่ต้องรักษาศีล รักษาวินัย รักษาใจ ไม่ใช่ไปเที่ยว ไม่ใช่ไปพิสูจน์ ไม่ใช่ไป challenge ว่าอยากรู้ ของแบบนี้มันไม่ใช่ของเล่น ท่านพูดคำนี้เบามาก แต่หนักที่สุด โลกมนุษย์กับเมืองบาดาลมันซ้อนกันเหมือนแผ่นกระจกสองแผ่น แต่มองอีกมุมมันก็หายจากกันทันที มีผู้เฒ่าบอกว่า บางคืนนั่งภาวนา จะได้ยินเสียงเมืองอยู่ลึกๆใต้โลก เหมือนเสียงเครื่องดนตรีเก่าที่ไม่มีในสมัยนี้แล้ว บางคนก็ว่ามันคือเสียงกลองโบราณ บางคนว่ามันคือเสียงเป่าแคนเก่าที่ไม่มีลายแล้ว บางคนเป็นเสียงพิณที่สมัยนี้ไม่มีช่างทำได้เหมือนก่อนอีกแล้ว มันเป็นเสียงเมืองที่ยังหายใจ ความลับของเมืองบาดาลคือเมืองที่เชื่อว่ามันยังอยู่ ยัง active ยังมีระบบอารยธรรม ยังไม่ได้สูญหายไปในกาลเวลา เพียงแต่เราเข้าไม่ถึง จับไม่ได้ วัดไม่ได้ด้วยตัวเลข นี่ต่างหากคือความลี้ลับระดับไทยแท้ๆ แบบที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถสรุปได้ และนี่คือเรื่องแรกในคืนนี้ เมืองบาดาลของลุ่มน้ำโขง ต่อไปเราจะเข้าเรื่องลึกลับไทยอีกระดับ ระดับหลักฐานมีจริง แต่ยิ่งขด ยิ่งงง ยิ่งดู ยิ่งหา explanation fix ไม่ได้ เรื่องนี้อยู่ในแผ่นดินเดียวกัน แต่คนจำนวนมากไม่เคยรู้ว่ามันลึกแค่ไหน หัวข้อถัดไปคือ เทวรูปที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากอาณาจักรอะไร เรื่องที่นักโบราณคดีเถียงกันมานาน หลักฐานจับต้องได้ ชั่งน้ำหนักได้ วัดคาร์บอนอย่างงง นี่คือเรื่องลับไทย ระดับนักวิชาการ ดีเบตหนักที่สุดเรื่องหนึ่ง จบ ฝากกดติดตามช่องเรา อยากจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับ